สวัสดีจ้า มาเข้าป่าอีกแล้ววันนี้ มากับเพื่อน เฮ้ยฮะ เพื่อนอยู่ตรงนู้น พอเรามองไม่เห็นกันเราก็จะเรียกกัน มากับเพื่อนฟิลิปปินส์ เธอดีมากๆเลย เห็นเห็ดก็จะเรียกกันไปเก็บ เห็ดเยอะมากเลยนี่นี่แต่เขาแห้งแล้วเขาไม่ได้น้ำ เห็นไหมเนี่ย แห้ง แห้งแต่เราก็เอา เพราะว่ารวมๆกัน เหมือนกับเห็ดแก่แล้วอะ เอาไปรวมกันเอาไปขาย ชอบเก็บชอบเก็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เก็บ เพราะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวหาเพื่อนอีกเมืองหนึ่ง ไปหลายวัน ก็เลยวันนี้ก็ต้อง มาเก็บ กับเพื่อนฟิลิปปินส์ เธอไม่ไปโรงเรียน เธอบอกว่าเดี๋ยว แม่นานาไม่อยู่ เธอก็ไม่ได้เก็บ ก็เลยชวนกันมาเก็บวันนี้ มันก็มีนะคะ ไม่ถึงกับเยอะ แต่ก็มีแบบประปรายให้พอได้เก็บเนี่ย ตัดไปแห้งก็เอา บางที่ก็จะเป็นดงๆเลย นี่ก็จะเป็นแบบประปราย ก็จะเป็นทางเงี้ยเลยเห็ดพวกเนี้ย พอบอกจะกลับบ้าน จะกลับบ้านแล้ว ไม่เห็นเห็ด ขึ้นมาให้เห็น ให้เราได้เก็บ ดูดิ แต่มันก็แห้ง ไม่สด เพราะว่าฝนไม่ตกมาอาทิตย์หนึ่ง ถ้าฝนตกเขาจะสด ขาจะเหลือง อันนี้หัวแห้งหมดแล้ว แต่เราก็เอา แต่เห็ดนี่ตัดง่าย เขาก็จะขึ้นเป็นกอกอ แห้ง ถ้าหน้าฝนโอ้ยเยอะมากเนี่ย เดี๋ยวดู เดือนหน้า ตุลาพฤศจิกาหิมะมา โอ้ยเก็บเห็ดกันโยนใส่ถังป้องป้องป้อง เพราะว่าเห็ดเขาแข็ง อันนี้ก็คือจะเก็บกันไม่โยนป้องป้อง คือจะแห้งเลยอะ ไม่มีเสียงป้องเป้งป้องเป้งอุ้ย ไม้จะทิ่มลูกตา ดูสิยาวมาก เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้ นู่น นางอยู่ข้างนอกนู่น เราอยู่ข้างใน เห็ดสารพัดเห็ด แต่เก็บเท่าที่รู้จัก ที่ไม่รู้จักไม่เก็บ เห็ดนี่ต้องเดินหานะคะ ต้องแบบ ตาดีๆ ถ้าตาไม่ดีก็ จะเห็นเห็ดยากหน่อย นานาก็ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่อาศัยว่า เหมือนชำนาญแต่ไม่ชำนาญหรอก แห้งมากเลยเนี่ย เหยียบหญ้าไปยังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เป็นหาเห็ดเป็นอะไรที่สนุกนะคะ ได้ออกกำลังกาย ได้เห็ดอีกต่างหาก สนุกดี มีเห็ดสารพัดเห็ดให้เก็บ มีทั้งเห็ดเหลือง เห็ดดำ เห็ดขยวน สารพัด เราก็เลือกเก็บเอา เราจะเก็บเห็ดอะไร เก็บเห็ดที่เรารู้จัก เรากินได้ ที่เขารับซื้อเก็บไป ที่เขาไม่ซื้ออย่าเก็บ เดินเข้ามาในป่ารก <laughs> เดินไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะ ตรงไหนมีเห็ดก็เก็บเห็ด ตรงไหนไม่มีเห็ดก็เดิน เดินไปเดินไป เห็ดเหลืองก็ยังพอมีนะคะ ขึ้นปะปลาย ไม่ได้ขึ้นแบบเยอะแยะ ขึ้นให้พอเราได้เก็บ ตรงนี้แห้งมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนก่อน โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ